ไทยวันนี้มีคนไม่นกเป็นหมื่นเลยนะ ว้าว โอเค 그럼 인사부터 할까요?
인사부터 할게요. 둘, 셋, come on, get it.
오케이. 자기 소개도 한번 해볼까요? 유겸 씨. สวัสดีค่ะ 유겸 นะครับผม
มาร์คครับ สวัสดีค่ะ แจ็คสันครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตาหนูของทุกคนนะ
สวัสดีครับจูเนียร์ครับ
โอเค
สวัสดีครับยองเจครับ
네, 그냥 한국말 편하게 해도 돼요, 그렇지?
Thailand make some noise!
ก็ครั้งนี้นะครับเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของ GOT7 ในประเทศไทยนะครับผม
We are Flyinbangkok.
Flyinbangkok โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาถามพี่แจ็คสันกันก่อนเลยดีกว่าครับว่ารู้สึกยังไงกับคอนเสิร์ตครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ You can speak English.
English?
Let's go.
No English. Thailand. สู้ๆครับ
Let's do it. So how you feel?
어, สู้ๆครับ
สู้ๆครับ
아, สู้ๆครับ
오케이. 준이 형은 어떻게 기분이 어때요?
아, 이렇게 일단 이렇게 태국 팬분들과 콘서트를 함께해서 너무너무 즐겁고 기쁘고요. 이렇게 많은 팬분들이 와주셔서 생각지도 못했어요.
อ่า 네
ผมมีความสุขมากๆนะครับที่ได้มีโอกาสมาเล่นคอนเสิร์ตในประเทศไทยพร้อมอากาเซ่ไทยแลนด์ทุกๆคนนะครับแล้วก็ผมบอกตรงๆเลยว่าไม่ได้คาดว่าจะมีคนมาเยอะขนาดนี้เลยครับขอบคุณมาก
แล้วก็เรามีข่าวดีนะครับ หัวหน้าวงพี่เจมินของเรา 잠깐만.
ครับ
โอ้
Good man
네, 돌아왔는데 기분이 어때요?
네, 이렇게 너무 많은 분들께서 반겨주셔서 정말 감사하고요.
ขอบคุณมากที่ทุกคนต้อนรับอย่างอบอุ่นแบบนี้นะครับ
완전 네, 열심히 해서 여러분들께 더 재밌는 공연을 보여드리도록 하겠습니다. 감사합니다.
ผมจะตั้งใจเต็มที่นะคะเพื่อจะตอบแทนให้ทุกคน
โอเค
ใช่ครับ 우리 저번에 행사 때문에 왔잖아요.
아, 맞아요.
근데 오늘 여기 저희 3시간 동안 여기 있을 거니까
แต่พวกเราจะอยู่นี่นะครับ3ชั่วโมงเต็มๆเลยครับวันนี้
한번 뜨겁게 놀아볼까요?
วันนี้ต้องเต็มที่กันทุกคนนะคะ
아,
วันพรุ่งนี้ด้วยนะคะทุกคน
ครับผม
뱀뱀 씨가 오늘 컨셉 설명을 한번 해주면 어때요?한국어 로.
คุณแบมแบมลองอธิบายนะคะคอนเซ็ปต์ของคอนเสิร์ตวันนี้นะคะ
โอเคครับ ผมอธิบายทุกประเทศนะผมประเทศไทยด้วยนะ ก็ อันนี้คอนเซ็ปต์คือคอนเซ็ปต์ในคอนเสิร์ตของรอบนี้นะครับ คือ GOT7 จะ fly ไปทั่วโลกนะครับผม ครับพวกเราก็เลยจะเปลี่ยนชื่อคอนเสิร์ตแบบต่างกันในแต่ละประเทศนะครับ วันนี้ก็เลยชื่อ Flyinbangkok ครับผม ใช่ครับ แค่บอกคอนเซ็ปต์เฉยๆ
우리도
그
찰칵 찰 칵 찰 칵.
아 가 세 포즈. 아, 아가새 포즈. 진영이 형 한번 설명해줘.
ลองอธิบายกันดูโพส
네, 이번 앨범에 그 아가새 포즈가 있는데요.
ในอัลบั้มนี้นะคะทุกคนน่าจะรู้ว่ามีโพสต์ของอากาเซ่นะครับ
네, 처음엔
ครั้งแรกนะครับ
제가 처음에 의견을 하나 냈고요.
ผมอะครับเป็นคนที่ให้ opinion อันหนึ่ง
네, 그게 변형돼서 이렇게 됐습니다.
ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ครับ
아, 잠깐만, 잠깐만.
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
아니,잠깐, 잠깐만, 잠깐만. ทุกคนรู้ไหมครับว่ามันต้องทำยังไง รู้โอ้안 돼, 안 돼. ถ้าทุกคนลองโชว์พวกผมก่อนดีกว่าครับผม โอเคครับ
3, 2,
2 1.
Put here.
와.
บอกรู้ไง
잠깐 어떤 분
ไหนบอกรู้ไง
죄송한 데 어떤 분
ขอโทษนะคะ เมื่อกี้มีคนทำผิดแบบนี้ครับ
โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวพวกผม GOT7 โชว์ให้ดู
네. One, two.
ไหนทุกคนลองทำตามหน่อยครับหนึ่งสองสาม
이거는 움직여야 돼요.
แล้วก็ต้องขยับด้วยนะคะต้องขยับแบบนี้
เขา ต้องขยับปีกด้วยนะครับผมขยับปีกด้วยนะครับ เราจะบินไปด้วยกันนะครับ โอเค โอเคครับผมก็ รู้สึกดีนะครับ ไม่ได้เจอกันนานๆอย่างนี้ถ้างั้น เดี๋ยวจะเบื่อกันมาเพลงต่อไปเลยนะครับผม โอเค เพลงต่อไปนะครับ เป็นเพลงที่ พี่จูเนียร์เขียนนะครับผม
ขอบคุณครับ This star, right? This star.
เพลงต่อไปเลยนะครับ 이별
네.
คุณสตาร์ครับ
Let's go.
This star.